สวัสดีค่ะเจอกับช่องคุณ pink Japan นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงโอ้เสียงดังหน่อยนะคะกำลังจะไปทานไปทานราเมงกันค่ะใกล้บ้านมากเลยค่ะไปกินราเมงกันค่ะทุกๆคนใกล้บ้านนะคะ ไปกันค่ะ บริเวณแถวบ้านนะคะจะเสียงดังหน่อยเพราะติดถนนนะคะนี่คือมหาลัยใกล้บ้านค่ะเราจะเดินไปที่ ร้านราเมงค่ะ มหาลัยค่ะ แล้วก็ข้างขวามือก็จะเป็นโรงเรียนประถมนะคะ เราจะไปทานราเมงกันตรงข้ามหน้ามหาโรงเรียน นักเรียนนายร้อยตำรวจค่ะ ไปกันค่ะ บริเวณบ้านของคุณพิงค์นะคะก็จะ อยู่ มีโรงเรียนมีมหาลัยมีโรงเรียนนักเรียนตำรวจแล้วก็จะมีเอ่อ เอ่อเอ่อไปรษณีย์ค่ะใกล้บ้านมากเลยค่ะ นี่เรากำลังจะเดินไปนะคะ เรียวโกกุ University ค่ะ ไปกันค่ะไปกินราเมงกันค่ะโอ้ ไปแล้วคุณคุณนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ร้านนี้ก็อร่อยนะคะร้านอาหารเกาหลีค่ะ อร่อยค่ะเคยมาทานแล้วค่ะ นี่ก็คือมหาลัย แล้วก็จะเป็นสตาร์บัคตรงนี้นะคะแล้วก็นี่คือโรงเรียนตำรวจค่ะ ไปกันค่ะ ใกล้บ้านมากค่ะ Police School ค่ะ นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกๆคน โอ้มิโซะมิโซะริมาสึ นี่เมนูหน้าร้านนะคะ อืม ร้านยังไม่เปิดค่ะเรามาก่อนเวลาร้านเปิดห้าโมงครึ่งค่ะ ใช่ โรงเรียนตำรวจค่ะ แล้วก็มหาลัยเลี้ยวซ้ายไปก็เป็นบ้านเราค่ะ เข้าไปข้างในกันค่ะ ข้างในคือเป็นการหยอดเหรียญนะคะ อืม
閉めなあかんで。
เราเข้ามาก็ ต้องมาหยอดนะคะ あなたこれว้าวมากุโร
あ、こんだけでいいか
ว้าว อือฮึ
いいか。
ให้ อืม
あ、どうぞ。
อาすいませんภายในร้านค่ะ
一番奥の席から使ってください。
はいはい、わかりました。ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。じゃあ、こちらの席座って。
ภายในร้านมีอะไรให้คะ อ่า แต่ยังไม่ได้ชิมนะคะ ยังไม่ทราบว่าคืออะไร อ่าแล้วก็จะมีกระเทียมค่ะ แล้วก็จะมี อ่าพริกไทยดำ อันนี้คือน่าจะเป็นอ่า <laughs> ไม้จิ้มฟันค่ะ คุณคุณนี้คำปลายแล้วค่ะ ให้คำปลายสกาเลซัมมาเดส คำปลาย คำปะ ชัยโยตำจอก ย้อนแสงนะคะ แสงเข้าข้างหลังค่ะ
ギョーザマン。
อืม ประเทศญี่ปุ่นต้องทำเองเสิร์ฟเองนะคะ มาแล้วค่ะ ของคุณพี่มาแล้วค่ะ ของคุณคนนี้มาแล้วค่ะ ว้าว เสร็จ อืม อ๋อสวย
います。
ไอ้ โดโซ ของคุณพิงค์มาแล้วค่ะ มิโซะราเมง ใกล้บ้านค่ะ มากินกันนะคะ มาค่ะ มีพริกบริการนะคะ แต่คือไม่เผ็ดหรอกค่ะ ใส่เยอะๆเลย
あ、すいません。はい。
ให้ありがとうございますขอน้ำส้มค่ะ แล้วก็ใส่ กระเทียมบดค่ะ อืม พริกไทยค่ะ ใส่น้ำส้มญี่ปุ่นนะคะ มากินกันค่ะ
はい、こちら。お待たせしました。
เขาบอกว่าพริกร้านนี้เผ็ดสุดแล้วค่ะ แต่มันก็ไม่เผ็ดนะคะ ว้าว โอกี้เมงยูโน อืม มาค่ะ มาลองชิมกันนะคะ อืม ย้อนแสงข้างหลังหน่อยนะคะ อืม ที่ชัวร์ยังไงมา โอ้ยก่อน ข้อที่ชูให้หนึ่งอันค่ะ มาต่อกันค่ะ ประเทศไทยจะเป่า ประเทศญี่ปุ่นจะสูดเพราะ ความร้อนนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ อืม
大きいな、このチャーシュー。
อืม ราเมงค่ะ ราเมง เส้นใหญ่ชอบ ชาชูใหญ่มาก เสียอย่างเดียวลืม ไม่มีพริกไทยค่ะ พริกป่นไทย อืม แซ่บ
これ、これよう混ぜなあかんけどな。
อืม そうそうそう แซ่บแซ่บ กินชาชูใหญ่กันค่ะ
うんうん。
ชาชูโอกิ อืม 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 ราเมงที่ประเทศญี่ปุ่นต้องรีบทานรีบกินนะคะทุกคนเพราะว่ามันจะอืด อร่อยมากเลยค่ะ ของคุณคุณนี้หมดเกลี้ยงเลยค่ะคนญี่ปุ่นนะคะถ้าอร่อยก็จะหมดเลยค่ะแต่ของคุณพิงก็จะเหลือหน่อยนิดนึง ค่ะมันก็ไม่เผ็ดไงคะ <laughs> แต่ก็อร่อยมากอร่อยมากจริงค่ะ อร่อยมากค่ะ ดื่มเสร็จทานเสร็จจะต้อง อ่าคืนถ้วยคืนจานบนเคาน์เตอร์นะคะทุกๆคนที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะก็แล้วแต่บางร้านนะคะ どうですかฮะ
お腹いっぱい。
お腹いっぱい。美味しかった
美味しかったです。
美味しかったね。 Next next time what you want to eat?
これは、次これ食べた。
อืม วันนี้อร่อยกันมากเลยค่ะทุกๆคน อยู่ตรงข้ามนักเรียนตำรวจนะคะ เรากำลังจะกลับบ้านกันค่ะ โอเค
はーい。
ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะตอนนี้เราก็
お腹いっぱい。
ก็ก็ทานราเมงกันเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจะเดินกลับบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะวะ
バイバイ。バイバイ。
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
とか。